บัดนี้ โปรดสดับรับของธรรมภาคกระแสเสียงเป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานเสียงแหลง ชาดุกแปลประพันธ์เพิ่มโดยพิมพาพญาเอกสันเสกคัดเลือกเฟ้นเอามาเล่นเอ่ยเสียง บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาชาติกันที่หกจุลพุนเสียยุคเทศนาจะสอน กล่าวถึงตอนพามเขาพนาเขาดันป่าถามมาข้าเพื่อนบ้านสถานห้องท้องเถิง ไปหอดเปิงเมืองกวางสีเพนคลีถามถึงบอนพระเวทอย่างพระนางไม่ระวังใด เถื่อก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดนำบ่สงสารพวกขอทานชูจอกหกสถานดินบาน เขาลำคาญสิลุงขางพระมนากะใจต่างขาสัวข้างแลนเลียวเที่ยวไม่นั้นบอนไป แกก็มาคิดได้ไพ่มาขันเป็นยุมเดินทางไก่บ่เหมาะสมมันเพศยุมชาวบ้าน เหมาะแก่การต้องทรงผ่าชีพขาวสิเที่ยวทองฝูงเพศไพ่บ่ต้องหับของผ่าดังชี เกียรติแต่เพียงเท่านี้ก็ถือเพศชีพราม เที่ยวหาถามหนทางบอนสิไปในดาว ข้าวนั้นสมใจเท่าถามเขาก็บอกที่เป็นเพราะปัญญาดีอีกทั้งกรรมเก้ากีสองลานั้นจองจู จังเม่นสมมาตรม่วงแล้วดันดงไพ่พนมถึงเขาห้อมบนในพานเขตสถานวังหาม เอตาพามบวันนูว่าศัตรูสิลัดดานไปเจอมาในพานตกขมะนาเตือนจนลงเสือก็สันสาย มาในพานมีแต่ตัวให้หายเต้นใส่พ่อปั่นเสือ หัวใจเพื่อหมดหวังดังสิเป็นลมตอง หมากะเศร้าเศร้าห้องหอยหวนหุ่มเฮาตะภาพถือไม่เท่านั้นวีนาแกงหลัง บ่มีฟังเสียงโหหมาหลายตูเต็มจองเท่าภาพห้องห่วยห่วยห่วยสวยแย่แน่ละกู ว่าหางมาบางดำคำสนน้องอีแดงจองทุ่งลายภาพยานตายเตียนหอย เขินตนน้อยนั่นกลางคอนเขินตนสอนนั่นกองห่างเลยเปลี่ยนเขินตนกอง ไม่เท่าตอกหัวหมาวาเสนาเสนาเส อานิจจาพร้อมเท่ากะล้นลานยานสั้นขึ้นไปนั่งสาบันได้วอนวายจมคุณ นะองค์พระเวสสันดรเอ๋ยพระองค์เนาอยู่พวนพระคุณแผ่ไพศาลแน่ทอน พระท่าจารย์มาถึงเพิงพระพุทธญาณเจ้าข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปาม โอ้ดิโน ยายตายย้อนมาเวทนาแน่ทอนนั้นยามหอน ให้พรกาย นั่นต่อหน้า ท่านพระองค์ ท่านพระองค์ ขณะนั้นเจตบุตรหลวงใหญ่มาหอดเทียได้ยินเสียงจึงไว้เปียงเตรียมยิงกุ้งธนูตรงเปียง เลี้ยงใส่อกพามเท่าไม้เอาให้มุดมอดเท่าพามกอดงาไม่เอาอกแย่ใส่แจง โอ้ เดโน โอ้ย กูสิตายคักแท้ต้องลวงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่หัวปัญญาคมเม็ดในสมจริงแจ้ง ออกดำแดงหรือหัวก้อยเสียลองฝอยเด็ดขาดห้องตวาดว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเว้ยยาสิยิง หยุดหยุดเนื้อหยุดนิ่งนิ่งหยุดสะก่อนบักตาขาวฟังเรื่องเล่าสะก่อนแม่ยาสะเนมานี เบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไผเบิ่งหูบอบักบ้านนอกบักตากอกูนี่เป็นทูตไทยพญาทานก็พานเมือง ขันมึงเว้าบ่รู้เรื่องเจ็ดสัวโคตรต้องฉิบหายสูต้องตายหมดซุ้มโทษประหารยิงเป่า คนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจกาแกนหมดประเทศเขกแวนผู้หานกากะแม่นกูนี่แหละ มึงอยู่ป่ายังสิหูกูสิบอกเอาบุญองค์จอมคุณพระสันดรจากนครโดนแล้ว ไผกะเซวเซวเอิดอยากทุนเชิญให้กับเต้ากูนี่ละสิไปเชิญท่านเท้าให้กลับเข้าสู่นคร กัวจึงได้รีบร้อนนำราชสันตราตามบัญชาพระสนชัยสิด่วนไปเร็วร้อน มึงอย่าวอนหาเรื่องเบิ่งเอาสาบักตาแตกบังประแดกจกงัดงางสู้อ้างให้ย้อนกวาง พรานได้ฟังตลอดทั่วจนตัวสั่นงันงูกตกหลุมพรางชูชอกดองสันสายลายบาม โอ้ เดโนขอภัยตาทานหลานคนดงบ่หูหอมย่อมผูกหมามัดไว้แล้วก็หาไม่กายกืน เขื่อนไปข้าละว่าเอิญเชิญมานั่งปราศัยขออภัยที่ลานผิดจงโผดภายข้าวนี้พรามได้ที่ก็เลยยามมึงมีกรรมประมาททานกราบบังสารจังสิเสียนอภัยให้เถื่อเดียว เหลียวเบื้องในพันกาขอขมาบังประแดกเท่าภาพแยกนายุงภูมิปืมคักกะใจ นี่ละเพิ่นก้าวไว้ไผฉลาดท่านคุณ มีเหตุผลเชิงเช่ายอมเสียวตัวพ้น ข้าวอับจนปัญญาใส่ดำเนินไปให้ถูกที่เอาตัวรอดเป็นยอดดีคนฉลาดได้ยุกปวนคนโง่เป็นเหยื่อเขา ผู้ดีบ้านนอกบ่ทอฉีคอกในเมืองคำที่เพิ่นก้าวเอานี่จังแม่นเป็นจริง เท่าภาพเลี้ยงและเห็นคู่ประเด็นคำตาน เสียงในพาน้อยเอาให้เนาน้ำอีกจากวางต่างให้หลานได้สดใสที่เกินล่วงทานตาม หลานเสียไปเที่ยวลาสมันป่ามาถวายย่างเนื้อซ้ายสารพัดนั้นสู้กินให้เต็มเพียง สิกินกวางกินแกงแนวใดบ่อึดอยากฝากใส่ถุงเนื้อย่างทางนาได้อยู่กิน นะ พามได้ฟังตลอดเสียนน้ำไหลอยากกินหลายใหญ่ ทั้งยานตายบัดเขาเห็นประแดกบองในบัง ตัดสินใจบ่เนายังการจำเป็นตาต้องผ่านราชการพ้นใส่สิมาเล่นอยู่จังใด จังว่าการไปหน้ามันยังหนาแสนยานล้อน้ำพัวมากว่ามันสิซาคำทาง ขอให้เจ้านั้นอ้างบนบอกทางสิไปขอขอบใจที่หวังเดียนต่อตาคราวนี้ โอกาสมีวันหน้าเข้ากลับมาสิทุนทานในล่างวันแก่หลานราชการรับแสนสูงบังบาเดีย เจตบุตรก็จึงแจ้งสีบอกบลคาจนไปถึงจุดตาท่านพระฤาษีเฒ่า ให้ไปเนาน้ำตาลถามทางอีกต่อยังอยู่ไกลกระดอนดอกไหลทานด้านดู เสียขอพงลงไว้บนพันไผ่สีสองจบทำนองวาดเว้าดอกเอาไว้ก็ที่ควร จนละพ้นหมดมวนมวนบ่มวนก็จำใจ มหาพ้นชมภัยต่อไปจังฟังเรื่องจูบสำเนียงเพียงย่อนจนละพ้นพ้นผ่านสามสิบห้าคาถาจารย์อาวสานพักไว้ สิลงแล ก่อนละเนื้อ